ใต้ทะเลช่างสวยงาม นี่เราเจออะไรเอ่ย อุ้ย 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 ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและประชาชนชาวไทยชาวโลกและชาวต่างดาวที่ดูด้วยนะครับผม พวกผมอีกแล้ว Action Channel Master TV ในวันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมแนวสดใสแนว Open World แนวความธรรมชาติ แนวความเย็นกันบ้างครับ หลังจากที่เรานั้นทำคลิปเกี่ยวกับการฆ่าฟันการยิงกันมานานเหลือเกินนะวันนี้เราก็ต้องห่างจากการฆ่าฟันห่างจากการต่อสู้บ้างครับ เกมนี้มีชื่อว่า ABZU หรือ ABZU ก็ได้นะครับ ก็ บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมแห่งความสบายสบายครับ ไม่มีศัตรูให้ฆ่าครับผมนะบอกเลยใครหัวร้อนมาสามารถมาทิ้งที่เกมนี้ได้ครับผม มันเป็นเกมแนวทะเลสดใสอะไรประมาณนี้ครับผม ไม่พูดมากเสียเวลาไปเริ่มเกมเลย โอเคใส่แว่นกรองสีครับเพื่อปกป้องตาของคุณ ว้าว ยอดไปเลยนะครับ โอ้แมน เฮ้ยมีปลาหลายชนิดเลยครับ โอ้ปลาเยอะขนาดนี้เลยนี่ ปกติเราจะเห็นในแต่สารคดีใช่ไหมครับ นี่ในเกมเลยท่านผู้ชม เกมแม่งดัง ว้าว โอ้โหมหาสมุทรเลยเนี่ย เดี๋ยวนะนี่มันลึกไปถึงไอ้นี่เลยดีกว่า Challenger Deep ป่ะ คือมหาสมุทรมันจะมีระดับชั้นอยู่นะครับ อะไรวะน่ะหลุมดำเหรอปลาหมึกตัวอะไร อุ้ย อะไรเนี่ยชุดเหรอ คน ชุดโดนถอดทิ้งไว้ เฮ้ยมีตาเอ้ยคนว่ะหรือเอเลี่ยนไม่รู้เหมือนกันครับ เราอยู่ที่ไหนนี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เหมือนจะเป็นหุ่นยนต์ซะมากกว่านะดูทรงแล้วอะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงคอมเมนต์มา กด คลิกขวาเพื่อว่าย น้ำโอ้โห เอาจริงดิเฮ้ยเกมแม่งโคตรสุดยอดเลยเกมมีภาพสวยมากเลยครับ กด A B บังคับทิศทางได้ด้วย โอ้ เดี๋ยวบังคับยากบังคับยากบังคับยากมากโอเค กดคลิกซ้ายเพื่อบูทเร่งความเร็วครับเจอปลาด้วยครับ เฮ้ยดูปลานั่นสิสวยจังเลย ท่านผู้ชมคิดผมป่ะอยากเจอฉลามว่ะ <laughs> นี่ขนาดมึงมาลงกับเกมนี้ยังอยากเจอฉลามอยากเจอการฆ่าฟัน กด W เพื่อลงครับ กด S เพื่อขึ้นเหมือนเราขับเฮลิคอปเตอร์ใน GTA อ่ะ มันอารมณ์ประมาณนั้นเลย เฮ้ยน้ำปลาอะไรเนี่ย เอาหมอเปล่าหยอกหยอกหยอกท่านผู้ชมพูดเล่น เฮ้ยปลาอะไรน่ารักจังเลย เอ โอเคครับเข้าไปในอุโมงค์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาจะกินเหรอ อะไร กด shift to right กด shift เพื่อขี่ปลาได้ด้วยนะผู้ชม โหสุดยอดกด shift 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 ปลาขี่ต่อขี่ต่อ กด shift ค้างด้วยนะต้องออกต้องกดค้างครับ ยิดเค Game of the Year เลยของผมเลยนะ โหมันพาเราไปไหนเนี่ยโอเคครับเราต้องปล่อยไปแล้ว โอเคกด shift เพื่อ เป็นการแบบว่า กด shift เป็นการขี่สัตว์นะครับ โอเคการบังคับทิศทางก็ไม่ง่ายนะไม่อยากกด A เป็นการเลี้ยวซ้ายครับกด D เป็นการเลี้ยวขวากด W เพื่อทิ่มหัวกด S เพื่อ เผยหน้าขึ้นครับ โอ้โห นี่เห็นในแต่สารคดีเนี่ยถ้าเราใส่แว่น VR นี่คือใช่เลยนะ มันมีเกมนี้ปากกราฟิกสดอยู่แล้วเนาะข้างบนมีอะไรวะ ไปไม่ได้ โอ้โห ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ที่ไม่สามารถสัมผัสได้ที่ไหนแต่สัมผัสได้ที่ ABZU มาแล้วว่ายน้ำไปกับปลาโอ้โหนึกว่ากูเป็นอควาแมนอยู่เนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะเห็ดเหรอ อะไรวะเนี่ย อะไรอะกด เพื่อช่วยเหลืออะไรวะ อะไรวะเนี่ย เรือดำน้ำเหรอโดรนหรือว่าไง อ๋อเหมือนน่าจะเป็นคล้ายๆเรือดำน้ำขนาดจิ๋วว่าเหมือนเป็นหุ่นยนต์ เอาปลาถึงกับงงอะคิดดูปลางงเลยปลางง โอเคครับโอ้ เฮ้ยเราหมุนตัวได้ไหมเหมือนนางเงือกเลย ไปนะครับ ตอนนั้นไปได้ป่าวะ ไม่ลองไม่รู้ครับ กด spacebar เพื่อใช้หุ่นยนต์ในการทำลายอ๋อ เกมนี้ไม่สุดจริงว่ะ เป็นเกมแห่งครอบครัวนะครับเกมนี้โอ้สุดยอด เฮ้ยปลาฉลามนั่นไงกูพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วก็เจอเลยเฮ้ยจะไปไหนไปด้วยแหมโรคจิตเนี่ยผมชอบไปหาปลาฉลาม Shark baby shark ปลาเรืองแสงบอกว่าวะปลาไหล ปลาไหลวะ ไม่ค่อยรู้จักสัตว์ทะเลเท่าไหร่รู้จักแต่ Black Dragon Fish โอ้เฮ้ยตกทางนี้ขึ้นได้ไหมวะ วิเกมบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไป อีกไม่กี่วันโรงเรียนผมก็จะเปิดแล้วนะครับ บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆนะยากว่ะ โอ้ยาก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  โอเคโอเคโอเค ขึ้นไปไม่ได้ครับผมไปลงต่อ เจอปลามากมายหลายชนิดครับ คือคลิปนี้มีสาระนะเขาว่ากันว่า โลกมนุษย์เราเนี่ยที่ขุด ที่ค้นพบทะเลเนี่ยหรือค้นพบสิ่งต่างๆใต้ทะเลลึกเนี่ยเป็นเพียงแค่ 4% ถึง 5% เท่านั้นครับยังไม่ถึง 10% เองท่านผู้ชมคิดดูสวยงามขนาดนี้ ถ้าเราค้นพบได้ถึง 50 หรือ 90% นี่เราอาจจะเจอเมืองแอตแลนติสในอควาแมนก็ได้เลยนะ <laughs> อะไรวะน่ะ เนี่ยแหละแม่งเหมือนยานอวกาศในอควาแมนเลย พูดเลยพวกแม่งก็ต้องเจอ <laughs> มันสุดยอดจริงๆ UFO อ่ะยานเฮ้ยตรงนี้ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันครับผม ดำลงไปได้ด้วยเป็นประตูมิติ โอ้ยน่ากลัวว่ะถ้ากูไปดำเจอถ้าไปดำเจอจริงๆนี่กูร้องเลยล่ะ คือไม่อย่างน่ากลัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ มันคืออะไรผมเราเจอคล้ายๆ UFO แล้วเข้ามาปุ๊บ เราเจอกับปราสาทแก้วเหรอ ไม่ถูกเหมือนกันนะ เฮ้ยอะไรข้างหน้าหลบได้ไหมหลบ เราเหมือนน้ำแข็งครับ ว้าว ว้าว ดำได้ไหม ดำได้ผมแต่ข้างล่างก็ไม่มีอะไรแหละมันบังคับให้เราไปตรงนี้ ไปครับ ไป เราหยิบเข้าไปเราเจอกับ เหมือนเราเอาอะไรเข้าไปในหน้าอกนี่แหละครับ ชีวิตเหรอ เฮ้ยปลาเอ้ยแฟนทอมในไมน์คราฟนี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่แต่ไม่เหมือนปลากระเบนนะผมแต่ไม่รู้ว่าปลากระเบนอะไร เฮ้ยแต่เท่นะเมื่อกี้นะผมชอบปีศาจที่ปากมันอย่างเงี้ย เปลี่ยนจากทะเลกลายเป็น น้ำแข็งเหรอ น้ำขึ้นน้ำขึ้นใช่ไหม อ๋อแฟนทอมผมขอเรียกว่าแฟนทอมแล้วกันครับมันเหมือนดี แฟนทอมบินขึ้นมาครับ มีอะไรงอกปะการังงอกมาบนต้นไม้ ประตูลับเปิด อาจจะเป็นเมืองใต้น้ำก็ได้ใครไม่รู้ เทคโนโลยีใต้น้ำอาจจะ แรงกว่า บนบกก็เป็นได้ แต่ปลาเขาออกแบบมาไม่น่ากลัวนะขอชมเลยคือบางเกมอะเกมทะเลอะไรพวกนี้ปลาไม่ออกมาน่ากลัวมากเหมือนเราเขา render ไม่เสร็จแต่ดูหน้าปลาเกมนี้นะครับชม หน้าปลาเกมนี้มันได้อะ เราเจอเมืองใต้น้ำแบบแอตแลนติสแล้วครับเราจะเข้าไปจะเจออควาแมนไหม ทำไมมันนึกถึงอควาแมนวะ เฮ้ยเหมือนห้องน้ำอะผมเหมือนห้องน้ำที่บ้านผมเลย เหมือนจริงอ๋อชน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  หัวแตกบัก อันนี้เป็น เหมือนชนเผ่าเราปะเนี่ยเฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยนี่มันหน้าเรานี่หว่าดำๆเนี่ยใส่ชุดสีเหลืองด้วยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นชุดแห่ง วัฒนธรรมครับเราเป็นชุดแบบชุดสูทออกรบอะไรพวกนี้ ภาพนี้สื่อเกี่ยวกับคน5 คนปะ5 คน6 คนดิ กำลังแบกอาหารแบกปะการังไปให้ใครสักคนนึงเลยครับ น่าจะอยู่ข้างหน้าเราอันนี้ สื่อไม่ออกเหมือนกันไปดีกว่า เฮ้ยตกใจหมดโอเค ขอเรียกว่าขอเรียกตรงนี้ว่าเจ้าเซฟซูแล้วกัน เกมชื่อ ABZU ใช่ไหมเจ้าตัวนี้ชื่อเซฟซู เดี๋ยวเรามันอยู่ในถ้ำที่เด็ก13หมูป่าติดกัน หยอกหยอกหยอกเล่น โอ้ ใต้ทะเลช่างสวยงาม นี่เราเจออะไรเอ่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ฉลามครับท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเมืองอะไรน่ะ อะไรวะน่ะ เฮ้ยแป๊บเพื่อความมันเราต้องรอดตรงใต้นี้ อุ้ยเมืองสวยมากท่านผู้ชม ขี่สัตว์ได้ไหมยังไม่อยากขี่ครับผม ไป โทนี่สตาร์คสร้างไว้ปะนี่ เกมนี้ออกมา4 ปีแล้วนะครับนานมาก 4-5 ปี แต่ผมก็อยากกลับมาเล่นเพราะว่า Epic Game มันแจกฟรีครับผมเลยรับมานานแล้วล่ะแต่ไม่ได้ติดตั้ง ผมว่าเราน่าจะไปเจอฉลามว่ะ ถ้าผมเดาไม่ผิดโอ้โห เกมนี้เล่นได้เรื่อยๆเลยเนี่ย ว้าว โอ้ ไม่ต้องกดคลิกเมาส์เลยนะครับเจอปลาสีแดง อ๋อกดชิปเป็นพวกเราได้ด้วยมา ตอนนี้เหมือนกูเป็นเจ้าทะเลไงไม่รู้วะ สุดยอดไปเลย กดชิปเหรอ เฮ้ยลาวาปะวะ อ๋อไม่ใช่เห็นเป็นลาวาได้ไง นี่ถ้ากดชิปใส่ปลามันกันหมุนนะครับ เออ ว้าว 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 ไอเพลงมันมีลิขสิทธิ์ไหมวะ ไม่มีเนาะ เจอ dolphin ด้วย เจอ dolphin dolphin โอ้ dolphin เฮ้ยเกมนี้ภาพสวยอ่ะชอบอ่ะ มีเงาด้วยท่านผู้ชมเหมือนเปิด ray casting เกมนี้ไม่รู้จะจบกี่ชั่วโมงเพราะว่ามันเล่นได้เรื่อยๆไม่เบื่อเลย โคตรมัน จะพาเรามาที่ไหนเนี่ย โอเคครับ มาสู่ที่เดิมเจอแมงกะพรุนแต่อย่าไปแตะมันอ่ะฉลามอีกแล้ว เฮ้ยตามฉลามไปได้ไหม โอ้ตามไม่ได้ตามไม่ได้มันบังคับให้เรา ตรงไปอย่างเดียวอ่ะ ว้าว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  อย่าไปอย่างนี้จังเลยเนี่ย ผมว่าฉลามจะไม่มาดักนะ เออวุ้ย ชอบท่านผู้ชมผมชอบมาก คือผมเป็นคนชอบสีชมพูตัดฟ้าหรือสีแดงตัดฟ้าอะไรผมชอบมาก โอ้โหโคตรเจ๋งชอบอ่ะ โอเคครับอันนี้มันต้องใช้หุ่นยนต์ทำลายใช่ไหมผมเดี๋ยวเราทำลายเองได้ไหม ต้องใช้หุ่นยนต์นะผมแต่เราไม่มีหุ่นยนต์นั่นไงว่าแล้ว ไม่ได้เราหาเลยแถวนี้เปล่า เพราะว่าอยู่ในอุโมงค์แล้วล่ะ หุ่นยนต์อยู่เนี่ยเจอหุ่นยนต์ละ ปะการังสวยมากที่ไหนเนี่ยประเทศไหนคนสร้างได้ระบุไหมเนี่ยหรือว่าเขาจินตนาการขึ้นเอง แต่อยากให้มีในชีวิตจริงมากเลยอะหรือว่ามันก็มีอยู่แล้ว นี่ตัวอะไรวะเนี่ยไส้เดือนทะเล งูทะเลเฮ้ยไม่น่ากลัวว่ะเฮ้ยเค น่ากลัว น่ากลัวบอกเลยเฮ้ยขี่ dolphin ได้ไหมขี่ dolphin ขี่ dolphin ขี่ด้วยขี่ด้วยขี่ด้วย ขี่ dolphin ก่อน dolphin ขี่หน่อยขี่หน่อยเออ ไป รู้สึกจะเป็นลูกนะแล้วพ่อแม่ตามมาด้วยเออขี่ dolphin ไปในปะการังมันเถอะ ผมไม่แห่มาเป็นฝูงเลยขี่ตัวหนึ่ง นี่ในนี้ในนี้ในนี้ dolphin บ๊ายบายนะ ขอให้สนุกกับครอบครัว ไป ลงสู่ลมอีกรอบ เรียบร้อยครับไป เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือลงไปอีกรอบ วู้ เจอเต่าด้วย ขี่ปลาได้ไหม ขี่ปลาสักตัวหนึ่ง ขี่ไม่ได้ครับเร็วเกินไป เกมไม่อย่างสนุกอ่ะ เล่นได้เรื่อยๆครับเกมนี้ โอเคครับมาละ โอเคฉลามมาไหมโอ้โหเจอวานด้วย วานขี่วานได้ไหมขี่ไม่ได้โอ้โห ขี่วานได้ไหม ถ้าขี่ได้แม่งอย่างมันนะบอกเลยวาน โห เรามาสู่ที่ไหนนี่ ปะการังแห่งทรายแห่งสีแดง เฮ้ยเกมนี้เล่นแล้วรู้สึกผ่อนคลายวะท่านผู้ชม เล่นแล้วแบบมันได้ feel อ่ะ ถ้าใครรับจาก Epic Game ไม่ทันก็ไปซื้อเอาเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ฟรีอยู่มันไม่รู้ครับ บอกเลยว่าต้องเล่นให้ได้ ขึ้นมาบกแล้ววู้ โอ้ ลงไปอีกรอบ เราอยู่ที่ไหนเอ้ยทำไมมันดำๆเราเป็นไร เฮ้ยเจออะไรครับเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ น่ากลัวเพลงก็ไม่มีอย่างนี้นี่มัน บรรยากาศใน PT เกมผมเล่นกันคราวก่อน ไปเถอะโหไกลว่ะตอนนี้ รู้สึกน่าจะไปเป็นโผล่อีกมิติหนึ่งมั้งเหมือนเขาที่แล้วอะ ลงไปลงไปลงไป ฟุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลงไปครับผม เข้าสู่อีกมิติหนึ่งมิติอะไรวะ โหน่ากลัวว่ะ เอาจริงนะผมเจอผมแม่งว่ายไปไม่ถูกอะที่เดิมอีกแกอะไรวะนี่ รีบครับครั้งนี้ผมรีบไป ปะการังเรางอกไปเป็น2อันแล้วหรือว่า2อันแต่แรกเนี่ยเราโอเคครับเราน่าจะทำให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติ หรือเพิ่มระดับน้ำทะเลเพิ่มมากขึ้น โอเคครับเอามือเข้าไปแตะจุ๊บ แล้วแตะที่หัวใจ ปึ๊บ แล้วหัวใจไปใส่อย่างนั้นแหละ อ๋อมันต้องทำอีกอ๋อมันเป็นปราสาทมันมีอันนี้ล้อมรอบเลยครับ ปลดปล่อยดอฟเอ้ยปลดปล่อยโลมาเฮ้ยปลาวาน ปลดปล่อยวาล เมื่อกี้แฟนทอมใช่ไหมอันนี้ปลาวาน เชียบ ก็โอ้โห เวลา ใกล้จะจบลงแล้วก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ปลดปล่อย วานออกมาถ้าใครชอบเกมนี้ก็ อย่าลืมไปหาเล่นกันนะครับบอกเลยว่าเกมนี้แม่งสนุกโคตรถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยิงกันมันๆนะครับผม แต่บรรยากาศมันได้เลยโหสวยว่ะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ Action Channel Master TV แป๊บขอขี่ประวานโชว์สักสเต็ปหนึ่ง ขี่ได้ไหมประวานเนี่ย ได้ไหมโอ้ได้ด้วยก็สำหรับนี้ Action Channel Master TV ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม งา โอเคบ๊ายบายครับ